ครับซึ่งในยุคนั้นนะครับสำหรับ Isuzu D-Max X Series นะครับเมื่อเปิดตัวมาครั้งแรกนะครับก็ยังเน้นนะครับในเรื่องราวของโลโก้และสัญลักษณ์สีแดงแล้วก็ตัว X นะครับเป็น X Generation นะครับที่ดึงดูดความสนใจของกลุ่มวัยรุ่นพอสมควรทีเดียว แล้วแนวการทำตลาดของ Isuzu X Series ในยุคนั้นนะครับก็เฟี้ยวฟ้าวครับจับกลุ่มวัยรุ่นโดยเฉพาะเลยทีเดียวนะครับและเครื่องยนต์นะครับก็ยังเป็นเครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย ซีซี Double Overhead Camshaft สิบหก วาล์วนะครับแล้วก็มีระบบ วี จี เอส Turbo นะครับในยุคนั้นนะฮะซึ่งก็เป็นเครื่องยนต์ที่มีทางเลือกนะครับในรุ่นพี่ๆของเขานะครับก็จะเป็นเครื่อง สามพัน นะครับกับ สองพันห้าร้อย นะฮะไม่งงนะฮะก็คือในรุ่นของ X Series ก็จะใช้เครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย เอาใจวัยรุ่นวัยมันนะครับ แรงม้านะครับก็อยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบหก แรงม้านะครับที่ สามพันหกร้อย รอบต่อนาทีนะครับส่วนแรงบิดสูงสุดนะครับสำหรับเครื่อง สองพันห้าร้อย ครั้งแรกที่ลงใน X Series ก็แรงบิดจะอยู่ที่ สามร้อยยี่สิบ นิวตันเมตรนะครับที่ หนึ่งพันแปดร้อย ถึง สองพันแปดร้อย รอบต่อนาทีนะครับและพร้อมชุดเกียร์ automatic ห้า speed นะครับอัตราต่อเนื่องนะครับสำหรับโหมด Lifttronic นะครับซึ่งก็มีมาตั้งแต่ในยุคนั้นแล้วนะครับทำให้อัตราเร่งนะครับตีนต้นของ X Series ตั้งแต่เปิดตัวนั้นถูกใจวัยรุ่นมากทีเดียวครับ